พวกเราชอบกินผักนะคะเย้
ที่นี่นะก็จะมีทั้งแปลงผักที่เป็นของเกษตรตัวน้อยของเด็กอนุบาลสองกับอนุบาลสามแล้วก็ด้านหน้าจะเป็น สวนเศรษฐกิจพอเพียงของปหนึ่งปสอง ด้านข้างโรงอาหารจะเป็นของปสามปสี่แล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็นของป ปห้าปหกซึ่งเป็นทีมยุวเกษตรอยู่ด้วย
ที่บูกิตเนี่ย ถ้าย้อนไปในปีแรกๆนะครับความตั้งใจของพื้นที่ของ คณะครูที่ สนใจในประเด็นเรื่องของโภชนาการเด็กเรื่องของอาหารการกินของเด็กว่ากินของที่มีคุณภาพปลอดภัยเป็นเหตุผลที่ทำให้เรา ร่วมมือกันในในการทำงาน ในในในรอบนี้นะครับ การเติมช่องว่างตรงนี้เนี่ยมันทำให้ทางโรงเรียนเนี่ยต้องจับมือ กับหลายๆส่วน โดยเฉพาะในเรื่องของทางผู้ปกครองเด็ก ทางแกนนำชุมชน แล้วก็ทาง โรงพยาบาลทางเกษตรอำเภอต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการทำงานที่ ที่ช่วยกันเติมซึ่งมีเป้าหมายเดียว ก็คือให้เด็กนักเรียน ได้ ได้มีอาหารที่ถูกหลักตามตามธงโภชนาการแล้วก็คุณภาพชีวิตจากการกินอาหารที่ดีอ่ะ อันนี้คือก็ก็เป็นเป้าหมายเป้าหมายเดียวที่ร่วมมือกันหลายๆฝ่าย
เริ่มต้นโครงการเนี่ยเกิดจากตัวเองทำอาหารให้เด็กเนาะเพราะเป็นผู้บริหารต้องดูแลเรื่องโภชนาการเด็กอยู่แล้วทีเนี้ยเราไม่มั่นใจว่าอาหารที่เราซื้อมาทุกวันเนี่ย มันมีสารตกค้างมากแค่ไหน แล้วทีนี้เราเองอยากพยายามจะผลิตเองในโรงเรียนแต่มันก็ไม่เพียงพอเพราะว่าเราถูกบังคับด้วยไทยสคูลลันช์ซึ่งเมนูแต่ละเมนูต้องมันหลากหลายวันนี้อาจจะต้องเป็นผักบุ้งพรุ่งนี้ต้องเป็นฟักซึ่งเราผลิตในโรงเรียนซึ่งไม่ทันอยู่แล้วเราส่งเสริมเรื่องนี้ดีกว่าให้ปลูกทั้งในโรงเรียนแล้วก็บ้านเด็กก่อน เพื่อจะให้ชุมชนได้ปลูกตามค่ะ ดำเนินงานครั้งแรกเนี่ยต้องขอบคุณทางหน่วยงานราชการในอำเภอเจาะไอร้องทั้งหมดนะคะที่มาช่วยขับเคลื่อนอย่างเช่นเกษตรอำเภอปศุสัตว์อำเภอประมงอำเภอ โรงพยาบาลทางรพสตทางอบตบูกิตเนี่ย เขาสนับสนุนเราในเรื่องของการให้ความรู้การให้เมล็ดพันธุ์แล้วก็ทั้ง เรื่องการสอนการเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปลาให้กับเด็กๆกับผู้ปกครอง
โครงการนี้นะคะชุมชนจะได้รับในเรื่องของความมั่นคงด้านอาหาร จะมีอาหารที่บริโภค อาหารที่ปลอดภัยจากสารพิษ มีพืชผักที่สามารถจะนำมาบริโภคเองได้ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะคะ อีกทั้งก็คือเป็นการดูแลสุขภาพนะคะ การบริโภคผักที่ไม่ได้มีสารเคมีค่ะ
ที่ผ่านมาสุขภาพก็เราอาจจะฝากไว้ที่ โรงพยาบาลที่หมอนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ย เป็นการ มุมกลับ ก็คือเราต้องการสร้างคนที่จะ ขึ้นมา จัดการชีวิตจัดการสุขภาพสุขภาวะของของตัวเอง
ผู้ปกครองตระหนักอย่างมากเลยมีการปลูกผักแล้วโรงเรียนเขาเรียกว่ามีการติดตามโดยเอาภาคีเครือข่ายเกษตรก็ดีปศุสัตว์ก็ดีสาธารณสุขก็ดีเข้าไปตรวจเขาเรียกไปดูการปลูกผักในพื้นที่นำมาซึ่งการตรวจหาสารพิษตกค้างก็ดีหรือการยืนยันว่าเนี่ยแหละเป็นอาหารปลอดภัยจริงๆเกิดขึ้นผลลัพธ์มันเลยมาถึงจุดที่ว่าสามารถที่จะพูดได้ว่าโรงเรียนบูกิตเนี่ย มีวัตถุดิบอาหารปลอดภัยที่จะปรุงให้กับเด็กได้ทานอาหารปลอดภัยค่ะ
กระเจี๊ยบเขียวเห็นไหมคะใครชอบกินสีเข้มเลยถ้าเข้มขนาดนี้คือเจอสารเคมีตกค้าง
และก็วันนี้มีการได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลเจาะไอร้องในการตรวจหาสารพิษที่เจือปนและปนเปื้อนในผักผลไม้ ซึ่งจะให้ผู้ปกครองและเด็กนักเรียนมีความรู้ ในการบริโภคอาหารที่เป็นประโยชน์ และก็มีการขยายผล ในชุมชนและโรงเรียนในอำเภอเจาะไอร้อง และก็ทั้งสามอำเภอของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสาม
เป็นสิ่งที่ดีที่มีทางโรงเรียนอย่างเช่นของบปอหรือว่าทางโรงเรียนบูกิตแห่งนี้ที่ได้ส่งเสริม ก็คิดว่าถ้าเราให้น้องๆนักเรียนนะครับได้ส่งเสริมปลูกฝังให้เขาได้เรียนรู้เรื่องของการปลูกผักเรื่องของการดูแลวิถีชีวิตแบบพอเพียง แล้วก็ไปปลูกฝัง ต่อยอดให้กับครัวเรือนแต่ละครัวเรือนก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะให้ทางพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยได้ให้ความสำคัญ โดยอาศัยทางโรงเรียนและก็ทางนักเรียนเนี่ยเป็นสื่อเครือข่ายอีกทางหนึ่งครับ
อาหารปลอดภัย ผักปลอดภัย ที่นี่โรงเรียนบ้านบูกิตค่ะ